อันนี้ก็เอาเจ้าวิทาร่านะครับ มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ ที่ ร้านนำชุนพาณิชย์วันนี้ก็เลย จะมาถ่ายช่วงล่างของวิทาร่าคันนี้ให้ดูว่ามีอะไรบ้างก็ ผมมาเปลี่ยน เพื่อคุณ
Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear.
อันนี้ก็เอาวิทาร่ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ ก็ จะถ่ายให้ดูช่วงล่างว่าช่วงล่างหลังมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เอาเจ้าวิทาร่านะครับ มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ ที่ ร้านนำชุนพาณิชย์ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ร้านนี้ก็อยู่ตรงข้าม โรงเรียนเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ก็ท่านใดจะมาใช้บริการก็มาได้ครับ ราคาก็ไม่ได้แพงบริการดีครับ ก็วันนี้ก็เลย จะมาถ่ายช่วงล่างของวิทาร่าคันนี้ให้ดูว่ามีอะไรบ้างก็ ผมมาเปลี่ยนที่ผมมาเปลี่ยนนะคือโช้คหลังกาเบียนสีขาวนะครับ มันจะเป็นแก๊สน้ำมันนะครับ ก็คันนี้วิทาร่าคันนี้ก็ถูกจัดทรงยกมาแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าหลังยกเท่าไหร่นะตามภาพเลย แต่ที่มองจากมันเนี่ยมันประมาณ 2-3 นิ้วนะครับ มองจากภาพ ก็ที่แบบอ่ะ ผมก็บอกไม่ถูกอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้คือที่สิ่งที่เขาเปลี่ยนมาเนี่ย ชุดนี้คือไอ้สีฟ้าๆเนี่ยคือเขาเปลี่ยนมานะครับ แล้วก็ มีรองก้อนยูนิเทนชุดยกนี่นะครับ นี่ก็ อันนี้เป็นส่วนของข้างหน้านะ ข้างหน้าเนี่ยก็นี่สีฟ้าพวกนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่หมดนะครับ นี่ เปลี่ยน นะครับ นี่ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน ถ้าจะยกอย่างนี้คือมันต้องเปลี่ยนแล้วก็อันนี้ก็มีก้อนยูเรเทนคือก้อนรองยกเป็นแบบพลาสติกนะครับ ตรงสปริงหน้านะครับ แล้วก็ ตรงโช้คหน้าก็จะมี ตัวชุดยกนะครับ สีฟ้านะ นี่ฮะก็คืออะไรที่เป็นสีฟ้าเนี่ยคือ เขาเปลี่ยนเข้ามาใหม่หมดเลย คือเปลี่ยนเพื่อให้มัน support กับ ตัวรถนะครับ เวลายกถ้าใส่ของเดิมมัน ถ้ายกขนาดนี้ใส่ของเดิมมันไม่เหมาะนะครับ ก็ นี่สำคัญเลย แผ่นเพจกันกระแทกนะครับ เวลาเราไปลุยนะครับ ช่วยได้เยอะนะครับ เห็นไหม ถ้าไม่มีเนี่ยก็อันนี้ แล้วก็มีโช้ค ตรงคานนี่เขาเรียกว่า น่าจะกันโคลงนะ สีฟ้านี่คือเปลี่ยนมาใหม่หมดเลยนะครับ ยางเป็นยางขนาด30นิ้วนะครับ ขอบ15นะครับผม ฮันคุกยาง MT นะครับ ก็ บางรายละเอียดบางอย่างผมมันจะพูดไม่ถูกครับผมก็เพิ่งมาเล่น รถแนว 4 wheel นะครับ 4x4 นะครับก็ต้องขออภัยนะครับแต่ว่าก็คืออันนี้คือก็ ถ่ายให้ดูรีวิวให้ดูช่วงล่างมันนะครับให้ดูช่วงล่างว่า คันนี้ทำอะไรมาใส่อะไรมาบ้างนะครับผม ความสูงโดยรวมก็โอเคครับ ก็ประมาณรถกระบะยกสูงรุ่นทั่วๆไปครับ แต่ก็ถามว่าเข้าไปลุยอะไรได้ไหมลุยได้ครับ ก็ไปได้นะครับ แล้วก็ต้องใช้เทคนิคเอาในเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราจะไปลุยจริงๆนะครับ แต่ยางก็ดูแล้วอีกไม่นานก็คงได้เปลี่ยนนะเพราะว่ามัน เริ่มมีลายนะครับเริ่มมีลายแล้วครับ ก็คือมันก็จริงๆมันก็ใกล้จะหมดสภาพแล้วแหละ แต่ดอกมันยังดูหนาอยู่มันเลยยังดูนี่ เพราะว่าปีของยางเนี่ยมันเป็นปี17นะครับ ปี17นี่ก็17 18 19 20 21 22นี่ครับ หลายปีแล้ว นี่เป็นล้อแม็กขอบ15นะครับ ล้อแม็ก
แล้วก็หาน้ำมันใส่ตัวเองนะคะ เพราะว่าข้างในน้ำมันนะคะ
นี่เราก็ถอดแผ่นเพจกันกระแทกออกไปก่อนนะครับเพราะว่า เพื่อจะได้ทำงานถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองอะไร เพื่อความง่ายและสะดวกนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่เอาออกก่อน น้ำมันมันก็จะลงมา ทิ้งคาที่แผ่นครับ เราก็ต้องถอดออกก่อนมันก็ไม่ได้ถอดอะไรยากครับ ถ้าเราไม่ถอดนะมันก็มาอยู่อย่างนี้ นี่ก็เป็นผลจากที่ผมไปลุยมาขี้ดินมันก็ เข้ามาติดอยู่มันก็เป็นคราบขี้ดินเลย แผ่นเพจนี่ มีความหนาพอสมควรนะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ว่าโอเคเลย อันนี้ก็ ถ่ายน้ำมันเครื่องจริงๆมันวิ่งไม่ครบ ระยะทางหรอกแต่ว่าเจ้าของเก่าขอถ่ายมาเมื่อประมาณปี63นี่ก็ปี64ก็มันก็ได้ปีหนึ่งแล้วก็ ปีหนึ่งรถจะวิ่งมากวิ่งน้อยก็ควรเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เราก็ไม่ควรใช้ของ คือไม่ควรประหยัดอ่ะเอ้ยไม่ใช่บางคนบอกเออมันยังวิ่งไม่ถึงเลยแต่รถไปเป็นปีกว่า2 ปีมันก็ไม่ไหวนะ มันก็ควรต้องเปลี่ยนครับ เพราะว่า เพื่อคุณภาพของรถนี่จริงๆยางพวกนี้ก็เริ่มเสื่อมนะต่อไปคงจะได้เปลี่ยนนะดูแล้วนะครับอีกไม่นานนะ พวกลูกยางลูกอะไรเดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อน ก็ต้องไล่เปลี่ยนนะครับ นี่ครับรูถ่ายน้ำมันเครื่องก็อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกองน้ำมันเครื่องก็อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นแข้ง อ่างน้ำมันเครื่องนะครับของวิทาร่านะครับ อันนี้เป็นชุดเพลาขับหน้านะครับเนี่ย ชุดเฟืองเพลาขับหน้า เป็นน้ำมันเกียร์ที่เราใช้ใส่เกียร์ออโต้ของวิทาร่านะครับ นี่เลย ดูนี่เลยครับ นี่ dot 3นี่มี3ขีดเนี่ย ก็คือตามที่คู่มือของวิทาร่าก็แบบนี้แหละครับ เด็กรอนเดรอนเด็กก้อน3นะครับ นี่ก็เดี๋ยวเราใส่น้ำมันเครื่องเป็นตัวนี้ 10W30 นะครับ นี่ก็เป็นแข้งถ่ายน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับก็อยู่ประมาณกลางๆรถ เกือบถึงท่อแคทของ ตัวรถนะครับ แต่จริงน้ำมันเกียร์ออโต้ของเรามันก็ยังสภาพยังโอเคอยู่แต่ที่เปลี่ยนเพราะว่า คืออยากจะลองถ่ายออกแล้วก็เปลี่ยนเพราะเกียร์ถอยมัน คือเริ่มมีปัญหามันจะเริ่ม error คือหน่วงๆในช่วงเช้าๆที่รถมันยังไม่ร้อนนะครับเกียร์ยังไม่ร้อน ก็เป็นอาการยอดฮิตของวิทาร่าที่อายุประมาณได้20 ปีครับ ก็ทุกคันก็แทบจะเจออย่างนี้ครับก็ลองดูก่อนไล่จากเบาไปหาหนัก นะครับไล่จากเบาไปหาหนัก โอ้ ต่อไปจะไม่ได้หาเปลี่ยนยางแล้วนะ